สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เรา ตัด ใบ นะคะออกจาก ก้านนี้ ซึ่งเป็นกวักมรกตแคะ นะคะ กวักมรกตแคระด่าง มาดูวัสดุปลูกก่อนนะคะ ที่เราจะใช้ในการชำแล้วก็ ใช้ ดินที่อยู่ในกระถางที่เราปลูกกวักมรกตเนี่ยแหละค่ะ เอามาชำใช้พื้นที่ว่างๆแบบนี้นะคะ เพื่อนถามว่าผสมอะไรหรือไม่ ไม่ได้ผสมนะทุกคน ไม่มีอะไรผสมนะ ธรรมชาติผสมให้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราไป อ่าเอาดินใต้ต้นมะขามนะทุกคน นี่คือใบที่เราตัดออกมานะ เราก็จะเสียบ ชำแบบนี้ กดให้แน่นๆนะทุกคนนะ เนี่ย กดให้แน่นๆ แบบนี้นะคะ วิธีนี้ก็ ช่วยสำหรับใครที่ไม่มีกระถาง แยกนะ เราก็เอามา ชำแบบนี้ไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร กดให้แน่นๆนะทุกคนนะ ให้เขาแน่นๆ เขาจะได้ออกรากให้เรา ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะวิธีการ ดูแลกวักมรกตนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นต้นแม่พันธุ์นะที่เราชำไว้ แล้วเราก็ตัดเอาใบ ลูกสองสี่ สองสี่หก แปดใบนะ เพราะว่าก้านนี้มีสิบใบ มาดูก้านนี้กัน อยากรู้ว่ามีรากหรือเปล่าใช่ไหม เดี๋ยวจะถอนให้ดูแถมแถมแถม ถอนดีไหมนะ ไม่ถอนดีกว่าใช้วิธีการ รื้อรากแบบนี้เลย และนี่ก็คือรากของ กวักมรกตต้นนี้เรานะคะ ประมาณนี้แหละทุกคน ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ คู่นี้ เราขายในราคา หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทรวมส่งนะ มีรากแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง ส่วนกวักมรกต แคระด่างเลมอนกระถางนี้นะคะ เราก็ตัด ใบนี้ออกมาแยกขยายเรียบร้อย ส่วนใบอื่นๆเราก็รอให้เขาแบบ ด่างๆขึ้นมาเรื่อยๆนะ อันนี้คือใบแรกนะทุกคน ใบแรก คู่แรกที่ขึ้นมาหลังจากที่ชำใบนะ ส่วนใบอื่นๆก็เป็นยอดใหม่ที่เพิ่งขึ้นมา เขาก็ยังไม่ด่างชัดเจน ดังนั้นก็ต้องรอก่อนค่ะ แต่เราไม่รอนาน เราก็เลยตัดออกมาชำก่อนนะ สำหรับใบคู่นี้ ซึ่งอยู่ด้านบนของ คู่นี้นะคะ ตอนนี้เราก็มา แยกขยาย กวักมรกตนะคะ แบบง่ายๆให้เพื่อนได้ดูกันค่ะ แค่เสียบลงไปในกระถางที่เราปลูกอยู่แล้วนะ ก็จะทำให้กวักมรกตของเรา มีจำนวนมากๆ พร้อมจะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ใบนี้ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะ ถ้าเพื่อนสนใจนะคะ ใบนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ อันนี้แคระด่าง อันนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ส่วนกลุ่มนี้เราเพิ่งชำค่ะทุกคน ส่วน ต้นนี้นะคะ หลังจากที่เรา ตัดก้านเขาไปชำแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเราก็ยังขายอยู่นะ ในราคา แปดพัน แปดร้อย บาทรวมส่งค่ะ สำหรับ แม่พันธุ์ที่กำลังจะมีลูกขึ้นมาใหม่นะ ใครสนใจต้นนี้ก็ทักมาได้เลยค่ะ